เมื่อสมัยครั้งหนึ่งได้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้หญิงวัยรุ่นคนหนึ่งอายุ 17 ปีต้นๆ ณ วัดป่าแห่งหนึ่งได้มีการจัดงานตามประเพณีวัฒนธรรมของพุทธศาสนาทางภาคอีสาน คืองานเข้าปริวาสกรรม วัดป่าแห่งนี้จะจัดงานเข้าปริวาสกรรมทุกๆปีประมาณเดือนอ้าย กำหนดการจัดงานก็จะมีอยู่ 9 วัน 9 คืน จะมีพระภิกษุสงฆ์สามเณร พุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกา เดินทางมาจากทั่วสารทิศ แต่ละวัดมาร่วมเข้าปริวาสกรรม เพื่อมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นหมู่คณะ ทางวัดป่าแห่งนี้ได้จัดให้คณะสงฆ์สามเณร อุบาสกซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ให้ปักกลดอยู่ทางทิศตะวันออก ส่วนแม่ชี อุบาสิกา ก็คือคนที่บวชพราหมณ์หรือถือศีลแปดนะคะ อยู่ทางทิศตะวันตก ทางทิศตะวันตกนี้เป็นป่าช้านะคะ เมื่อสมัยครั้งนั้นยังไม่มีเมรุเผาศพ ก็จะมีเพียงแค่เชิงตะกอน และบางศพก็ยังฝังดินอยู่นะคะ ค่ะ เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นเป็นสัญญาณ เวลาประมาณตีสาม นั่นหมายถึงว่าเป็นเวลาที่ทุกชีวิตจะต้องลุกขึ้นมาทำกิจวัตรสวดมนต์เช้านะคะ เป็นเวลาตีสาม ตัวดิฉันเองก็ได้ลุกขึ้นมา เตรียมตัวแต่งกายให้เรียบร้อย ล้างหน้าแปรงฟัน ซึ่งรูปภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนั้นนะคะ เป็นรูปภาพที่ปักกลดอยู่ในป่า ดิฉันก็ได้เปิดไฟฉายสาดส่องไปนะคะ ก็ปรากฏว่าแม่ชีอุบาสิกานะคะ ที่ได้ปักกลดอยู่ใกล้ๆกับเราทั้งหมดนะคะ ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ดิฉันเองก็ไม่ทราบว่าเขาพากันไปไหนหมด เก็บเสื่อเก็บหมอน เก็บที่นอน เก็บกลดเกลี้ยงเลยค่ะ ตอนที่แรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ก็เร่งรีบ ยังไม่ต้องอยากรู้อะไร ก็คือย่างสาวเท้ารีบไปที่ศาลานะคะ ที่จะต้องร่วมกันสวดมนต์ ก็ปรากฏว่าทั้งแม่ชีนะคะ อุบาสิกานะคะ ก็พากันไปนอนอยู่ที่ศาลากันหมด แล้วเขาก็พากันพูดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ เขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อคืนเขาไม่ได้นอนไม่ได้หลับกันเลย เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องทั้งคืน แล้วทุกคนก็ได้ยินเหมือนกันหมด แต่มีเพียงตัวดิฉันคนเดียวนะที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะท่านผู้ชม ตอนนั้นด้วยวุฒิภาวะอายุยังน้อยอยู่นะคะ ยังไม่รู้เรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตนเองตรงนี้นะคะ แต่ตอนนี้ถ้าหากท่านผู้ชมมีโอกาสก็ขอให้ได้เข้าไปรับชมดูละครช่อง 7 นะคะ เรื่องคนเสา 5 นะคะ แล้วท่านผู้ชมจะพอเข้าใจนะคะ ดิฉันก็มาทราบภายหลังเมื่อวุฒิภาวะมากขึ้นแล้ว คือเทพเทวดา หรือพูดผีปีศาจจิตวิญญาณแม้กระทั่งสัตว์ร้ายนะคะ เขาจะให้เกียรติ เขาเกรงกลัว เขาจะไม่รบกวนคนเสา 5 นะคะ ตรงนี้นะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณแล้วก็ไปศึกษาดูก่อนนะคะ ค่ะ แล้วจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่จะนำมาแชร์มาเล่านะคะ ถ้าหากประชาชนเนี่ยคนที่เขาศึกษาธรรมะแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาจะไม่ปล่อยโอกาสให้ผ่านเลยไปกับชีวิตของเขาเมื่อมีโอกาส เขาจะไปใส่บาตรทำบุญนะคะ บริจาคทานกับผู้ที่มาเข้าประพฤติปฏิบัติธรรมในงานปริวาสกรรมนะคะ เพราะเขาถือว่าบุคคลที่มาเข้าปริวาสกรรมนั้นเป็นผู้ที่มีจิตใจที่มาขัดเกลากิเลส ขัดเกลาจิตใจตนเองเสียสละ มาอยู่กับความลำบากนะคะ คือปักกลดอยู่ตรงนั้นนะคะ อยู่แบบสมถะแล้วก็ใช้ความอดทน ถ้าหากมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งประพฤติปฏิบัติธรรมสำเร็จในขั้นสกิทาคามี อนาคามี อรหันต์ บุญกุศลแห่งทานอันยิ่งใหญ่นั้นจะปรากฏและมีผลกับตัวท่านนะคะ อย่างมหาศาลนะคะ ท่านผู้ชม